ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ คือหูฟัง Hi-Res Audio ที่ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นครับ การันตีคุณภาพด้วยยอดขายอันดับหนึ่งใน Amazon การใช้งานจริงจะเป็นยังไง คุ้มค่าขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบให้กับรีวิว OneOdio Pro 10 ครับ
Music Arms.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟัง OneOdio รุ่น Pro 10 ครับสำหรับแบรนด์ OneOdio นะครับ เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 โดยทางแบรนด์นะครับจะผลิตหูฟังสำหรับ Sound Engineer สำหรับ Producer สำหรับ DJ มืออาชีพ แล้วก็สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปในการฟังเพลงนั่นเองครับ โดยทางแบรนด์นะครับผมได้มีการวางสินค้าวางจำหน่ายมากถึง 146 ประเทศทั่วโลกครับ และรุ่น Pro 10 ที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปกับ DJ มืออาชีพ กับการทำเพลง Mix Mastering เพลงก็สามารถใช้งานได้ครับ จะคุ้มค่าขนาดไหนการใช้งานจริงจะเป็นยังไง และมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างไปชมกันเลยครับสำหรับสินค้าภายในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวหูฟัง ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกัน จะมีสีดำ สี gray สี light blue และสี rose gold ครับ นอกจากนั้นยังมีตัวถุงเก็บหูฟัง มีสาย 6.35 to 3.5 มีสาย 3.5 to 3.5 ที่มีไมค์ในตัว และมีใบคู่มือครับ โดยจุดเด่นที่ทำให้ Pro 10 นั้นน่าสนใจนั่นก็คือ 1. สามารถรองรับไฟล์ Hi-Res Audio ได้ครับ เท่ากับว่าคุณจะได้เสียงที่มีคุณภาพระดับ master เลย ในราคาเท่านี้แต่ได้ Hi-Res เรียกได้ว่าโหดมาก ๆ ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการฟังเพลงนะครับผมหรือฟังเพลงจาก Tidal หรือ Apple Music ที่รองรับไฟล์ Hi-Res อยู่แล้วนะครับ หูฟังคู่นี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับผม 2. การออกแบบและการดีไซน์แบบ Ergonomic Design นั่นเองครับผม เวลาสวมใส่เนี่ยครับ คุณจะรู้สึกว่ามันจะเข้ากับสรีระของคุณพอดี ตัวฟองน้ำก็นุ่มไม่แข็งพอสัมผัสกับหูแล้ว รู้สึกว่าสบายกำลังดี และความที่หูฟังนั้นสามารถบิดได้ เลยทำให้เวลาใส่นั้นรู้สึกว่ากระชับเข้ากับรูปหูได้อย่างน่าตกใจเลยล่ะครับ 3. สำหรับ driver ที่เขาเลือกใช้นะครับ เขาได้เลือกใช้ Dual Dynamic Diaphragm Driver ขนาด 50 มิลลิเมตรนะครับ มีค่าความต้านทานหรือ Impedance อยู่ที่ 32 โอห์มนั่นเองครับ สามารถใช้กับอุปกรณ์ทั่วไปได้โดยไม่ต้องต่อแอมป์เพิ่มเลยครับผม โดยจะเป็นไดอะแฟมคู่จะให้เสียงที่กว้างและสมจริง เสียงต่ำ เสียงกลาง เสียงสูงนั้นจะถูกถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน คุณจะสามารถได้ยินเครื่องดนตรีและเสียงร้องได้อย่างครบถ้วนเลยล่ะครับ ในเรื่องของเวทีเสียงที่ให้นะครับก็กว้าง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตหรือในสตูดิโอเลยครับ ในเรื่องความไวของเสียงนะครับ แม้ว่าจะเปิดในระดับเสียงที่ต่ำแต่ก็ยังได้ยินรายละเอียดเสียงของเครื่องดนตรี เสียง background หรือเสียงนักร้องได้อย่างชัดเจนเลยครับ 4.
Music Sharing ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ OneOdio Pro 10 เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าคุณจะสามารถนำหูฟังอีกคู่หนึ่งมาต่อกับหูฟังคู่หลักได้ เพราะนอกจากรูสายที่ใช้เชื่อมต่อกับสิ่งที่คุณต้องการจะใช้งานแล้วไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป สมาร์ทโฟน หรือ Audio Interface อีกด้านหนึ่งของหูฟังก็จะมีช่อง Output สำหรับ Music Sharing นั่นเองครับ ก็คือคุณสามารถนำหูฟังอีกคู่หนึ่งมาต่อกับช่องนี้ได้นั่นเองครับผม ข้อดีคือช่วยประหยัดช่อง Output ได้ ถ้าคุณเป็นนักทำเพลง Mix Mastering เพลง และใช้ Audio Interface ที่มีช่อง phone เพียงแค่ 1 ช่อง เวลาทำเพลงต้องสลับกันฟังกับเพื่อน ฟีเจอร์นี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ครับ หรือจะใช้ฟังเพลงกับเพื่อนก็ Enjoy ครับ โดยรวมแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการฟังเพลง และต้องการความละเอียดเสียงที่เป็นไฟล์ Hi-Res และถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการพกพาและสวมใส่สบาย หูฟังนี้ตอบโจทย์ครับ หรือถ้าคุณต้องการหูฟังที่ใช้งานได้หลากหลาย จะใช้คุยโทรศัพท์ ใช้ฟังเพลง หรือใช้ทำเพลง หูฟังนี้ตอบโจทย์เช่นกันครับ และสุดท้ายถ้าคุณเป็นดีเจที่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอด เดี๋ยวหยิบมาฟังข้างเดียวบ้าง หูฟังนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันครับ ต่อไปเราไปดูสเปคต่างๆของ OneOdio Pro 10 กันเลยครับ และฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆทีมงานของเรากันเลยครับ
ข้อแรกนะครับเรื่องเสียงนะครับ ก็เมื่อกี้ฟังไปก็รู้สึกว่าเขาเป็นหูฟังราคาหลักร้อยนะครับ ที่แบบว่าให้เราได้ยินย่านเสียงได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับผม
ผมฟังเพลงร็อกนะครับเมื่อกี้ มันเลยพี่เหมือนกับอยู่ในห้อง ห้องหนึ่งที่มันแบบว่าเงียบ แล้วมีแต่เสียงดนตรีเข้ามาตึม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 โคตรมันครับพี่
ผมรู้สึกว่าให้เสียงที่ครบย่านมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงในย่าน Deep Bass ในย่านกลางหรือย่านสูง หรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มีเอฟเฟกต์การ reverb เสียง counter melody ที่มีในเพลงครับผมรู้สึกว่าได้ยินครบ แล้วก็ในย่านกลางครับจะรู้สึกว่าหรือที่เป็นย่านเสียงร้องครับจะให้เสียงที่ฟังชัดเจน ฟังชัดมากๆ โดยรวมในเรื่องของเสียงรู้สึกว่าฟังแล้วสนุก ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเติมเต็ม
โอเคครับเวทีเสียงนะครับก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยให้บรรยากาศภาพรวมของเพลงนะครับค่อนข้าง เพลินเลยนะครับ ก็แบบว่าแยกข้างของกีตาร์ไฟฟ้าได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้อยู่ซ้ายตัวนี้อยู่ขวานะครับ
กีตาร์ intro ขึ้นมาอยู่ฝั่งขวา พอเพลงขึ้นมาผมอยู่ฝั่งซ้ายผมก็แปลกใจเหมือนกันนะพี่ คือแม่งได้ให้อารมณ์แบบดีจริงครับ
หูฟังตัวเนี้ยสามารถทำเวทีเสียงได้กว้างมากๆ โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าเวทีเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดี แล้วก็กว้างมากๆนะครับ ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในฮอลล์หรืออยู่ในสตูที่ใหญ่ๆเลย
ตรงที่ครอบหูของเราตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามีความนุ่มดีมากๆนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเราใส่นานๆเนี่ยน่าจะสะดวกสบายอยู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่แข็งเลยนะครับนี่นะครับ ลองกดให้ดูนะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลายระดับอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็บนหัวของเราเนี่ยเขาก็จะมีโฟมนุ่มๆตรงนี้ให้นะครับผมก็รู้สึกว่าการสวมใส่เนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ ในเรทราคานี้นะครับ ไม่ได้ดูแบบว่าให้มาแข็งๆนะครับผมโอเค แล้วก็สามารถแบบพับเก็บอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่นะครับก็เป็น จุดที่ค่อนข้างดีเลยครับ
ผมว่าเขาออกแบบมาได้ดีเลยผมเป็นคนที่หัวใหญ่จะหาหูฟังแบบครอบหูเนี่ยใส่ยากมากผมใส่สุดยังเหลือข้อหนึ่งด้วยนะพี่เหลือข้อหนึ่งก็ยังใส่ถือว่าสบายไม่แน่นมากแล้วก็สามารถพับได้ ผมว่าออกแบบมาได้ดีเลยครับ
ใส่สบายเลยครับ แล้วเวลาใส่ตอนแรกด้วยความที่หูฟังของเขามันสามารถบิดได้แบบนี้ครับ มันจะเข้ากับสรีระหูพอดีเลยครับ แล้วเวลาตอนใส่ครับผมรู้สึกว่าก็ยังได้ยินเสียง ambient ภายนอกอยู่ แต่เวลาเปิดเพลงเข้าไปแล้วครับ แม้ในความดังที่เบาผมเปิดแค่ 20-30 ก็คือสามารถตัดเสียง ambient โดยรอบได้เลยครับ โดยรวมแล้วนะครับหูฟังตัวนี้ก็คือรู้สึกว่าสวมใส่และสบาย อาจจะเป็นด้วย ergonomic design ของเขา แล้วก็ตัวฟองน้ำหรือการปรับแต่งของเขาอะครับ ก็สบายครับ
โอเคครับแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับถ้านำไปใช้ในงานเสียงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหูฟังแต่ละตัวนะครับมันก็มีโทนหรือว่าเป็น character ของเขาอยู่นะครับผมถ้าแบบเพื่อนๆที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะฟังเปรียบเทียบเสียงนะครับหรือว่าฟังเพื่อ เช็คงานอะไรต่างๆนะครับรู้สึกว่าอาจจะต้องทำความรู้จักกับโทนของเขาให้เราเนี่ยคุ้นเคยสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็น่าจะนำไปใช้งานได้ ดีแน่นอนนะครับผมส่วนในเรื่องของย่านเสียงนะครับมันก็ค่อนข้างครอบคลุมอยู่แล้วนะครับเป็นหูฟังที่ราคาไม่แพงนะครับหลักร้อยแต่ว่าให้ย่านเสียงที่ค่อนข้างครบแล้วก็ครอบคลุมเลยครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ชอบทำเพลงนะครับแบบว่าบางที interface ของเราเนี่ยมันมี port phone อยู่แค่ port เดียวนะครับผมแต่ว่า อยากจะใส่หูฟังทั้ง2คนนะครับอยากจะฟังกับเพื่อนพร้อมกันนะครับก็สามารถนำหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับมาเสียบเข้าที่พอร์ต AUX ของเขาตรงนี้เลยนะครับจะเป็นแบบ 3.5 หรือว่าจะเป็นแบบ TRS ก็ได้นะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถฟังกับเพื่อนได้พร้อมกันโดยที่ใช้พอร์ตเชื่อมต่อจากหูฟัง ข้างนี้นั่นเองครับ
หูฟังนี้นะครับที่ไปใช้ในงาน production ที่ผมทำอยู่นะครับผมว่ามันใช้งานได้ดีเลยพี่เพราะว่ามีการแยกลายซ้ายลายขวาถ้ามีตัวแสดงเนี่ยครับประมาณ2คนขึ้นไปเนี่ยเราสามารถแยกซ้ายขวาได้ชัดเจนดีเราไม่ปนกันแล้วก็สำหรับที่คนที่เป็น video man นะครับที่เราต้องหาหูฟังให้ผู้กำกับใช้เนี่ยเรามีอันนี้เขาเรียกลายอะไรนะพี่ไอเนี่ย ไอที่ต่อหูฟังกันเนี่ย
อ๋อ Music Sharing
Music Sharing นะครับสามารถเอาหูฟังอันอื่นมาเสียบได้แก้ปัญหาในการที่มีหูฟังอันเดียวมีพอร์ตเสียบอันเดียวที่แบบลูกค้าไม่ได้ฟังผู้กำกับต้องได้ฟังหรือลูกค้าฟังผู้กำกับไม่ได้ฟัง แก้ปัญหาได้ดีครับ
ในการใช้งานจริงนะครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยฟังเพลงสนุกเลย แล้วก็ส่วนตัวผมเป็นคนที่ใช้แอป Tidal ในการฟังเพลง Hi-Res อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นหูฟังคู่หนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วก็ให้เสียงที่ดีมากๆในเรื่องของมิติเสียงหรือเวทีเสียงต่างๆ แล้วก็ในการใช้งานอื่นๆนะครับเช่นเอาไปเล่นเกม ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะว่าเขามีสายมาให้เปลี่ยนเป็นสาย 3.5 to 3.5 ที่มีไมค์ในตัวด้วย ไม่ว่าจะใช้คุยใช้เล่นเกมก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ แล้วก็ด้วยการเนี่ยครับเขาออกแบบเป็นแบบนี้ครับ ตอบโจทย์มากๆกับพวกดีเจนะครับ หรือการสีสันต่างๆ ก็คือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของใครหลายๆคนเนาะ แล้วก็สำหรับดีเจครับเขาไม่ได้ฟังแบบนี้ตลอดเวลาบางทีบางคนถือมาฟังอย่างเงี้ยครับ ด้วยการออกแบบของเขาก็คือตอบโจทย์เลย และเรื่องสุดท้ายครับสำหรับในเรื่องของการพกพาผมก็ถือว่าสะดวกมากๆครับ เพราะว่ามันสามารถพับได้แบบนี้ แล้วก็ มีในส่วนของกระเป๋ามาให้ด้วย ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะจนเกินไปนะครับ ก็พกพาสะดวก น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับค่าตัวของน้องเขานะครับสำหรับสีดำนั้นจะอยู่ที่ 990 บาท และสีพิเศษอื่นๆนะครับ ผมจะอยู่ที่ราคา 1,190 บาทครับสำหรับราคานะครับผมจะเป็นราคาณวันถ่ายทำนะครับ ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ OneOdio Pro 10 ครับผม หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถเข้าไป test เสียงไปทดลองได้ที่หน้าร้าน Musicarm ทุกสาขานะครับ หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Musicarm ได้ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Musicarm Gadget ด้วยนะครับ แล้วพบกันรีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Music Arms.